อ๋อ ชีวิตนี้ข้าต้องเป็นนักมวย เจ้าอยากรู้เรื่องราวของข้าเหรอ ก็ไปสิ โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีนะครับ เราอยู่กันในเกม Roblox วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมนี้กัน โอ้ มีเนื้อเรื่องด้วย หยุดนะแม่สาวน้อย อีดอก เอาเงินมาซะ เฮ้ย ไม่ให้เจ็บตัวนะมึง บอก เฮ้ย ฉันไม่มีอ่ะ ฉันมีแค่บัตรคูปอง เอาไว้แลกอาหาร เฮ้ย พระเอกมาแล้ว ดูนั่นสิ ใครน่ะ ตัวสีเขียว พร้อมหรือยัง ต่อยไปหนึ่งช็อต โอ้โอ้ โอ้ย พระพระเอกโดนลุม กดป้องกัน เฮ้ย ทำไมกดป้องกันยากจัง ต่อย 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 โอ้ มันยังไม่จบอีกเหรอเนี่ย การเป็นพระเอกนี่มันยากซะจริงๆเลย เฮ้ย เหลือแกแล้วสินะไม้กระบอง หน่อย แกทำพรรคพวกของข้า ข้ามีไม้กระบองให้เจ้าแดก อยากกินไหมล่ะ เอาแล้ว หมัดกับไม้กระบองใครจะชนะกัน คุณก็รู้ว่าใครจะชนะ โอ้โห โดนตีหัวไปหนึ่งดอก หัว หัวมาทำจากเพชร ฮุบซ้ายฮุบขวา ตอนนี้ว่ายังไง แล้วว่ายังไงล่ะ เอายังไงฮะ เอายังไง อืม อ๋อ เดินต๊อก เดินต๊อกหัว เฮ้ย เฮ้ย ใจเย็นๆ เฮ้ย กูชิดกำแพง ถีบไปหนึ่งครั้ง อ้าย หยุดนะ เรียบร้อย โอ้ คุณเป็นฮีโร่ของฉัน รับอันนี้ไปเลย ไม่เป็นไรฮะ ผมไม่เอา คูปองซื้อข้าว ได้หนึ่งจาน รับไปสิ คุณก็ได้คูปองซื้อข้าวมันไก่ โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในสนามมวยออนไลน์แล้ว ตอนนี้เราก็จะไปหาคู่ชกกันเลยนะฮะ คู่ชกอยู่ไหนวะ เดี๋ยวเราตัดภาพไปตอนที่เจอคู่ชกกันเลยนะฮะ อันนี้คือสนามมวยนะ แถวนี้ก็ไม่มีคนเลย เดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่งกัน เราเจอกับคู่ชกของเราแล้ว นั่นก็คือคนที่ใส่นวมสีเหลืองสินะ นายน่ะ อ่อนเกินไปที่จะมาเจอกับเรา ให้เสียงพากย์โดยมุมแดงและมุมน้ำเงิน เอาละครับ มุมแดงว่ายังไง วิ่งก่อน เปิดก่อนได้เปรียบ มุมมุมน้ำเงินกันอย่างเดียวไม่ต่อยเลย ต่อยก็ต่อยเจ็บเจ็บ เอาแล้ววิ่งใส่วิ่งใส่เหมือนเด็ก เหมือนเด็กกำลังต่อยกันอยู่ฮะ มุมแดงบอกว่าไม่ไหวแล้วต้องวิ่งใส่อย่างเดียว โอ้โอ้มุมแดงเจ็บมาก มุมน้ำเงินไม่เป็นหาเหวเหี้ยอะไรเลย เอาแล้ววิ่งใส่อย่างเดียววิ่งใส่อย่างเดียวมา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 ไม่เป็นอะไรเลยฮะ เทียบกับมุมแดง มุมแดงนี่เลือดเหลือแค่ยี่สิบแล้ว แล้วว่ายังไง ต่อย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 แล้วก็ไม่เห็นเป็นไร เรียบร้อย มุมแดงนกหรือเปล่า น็อกไปแล้ว ยังยังยังน็อก น็อกเรียบร้อยค่ะ มุมแดงโดนมุมน้ำเงินน็อกไปแล้ว ไม่ไหวไม่ไหวเลย เอาแล้วขึ้นมาวิ่ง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 ใส่อย่างเดียว มุมน้ำเงินบอกว่าไม่ไหวแล้ว เอาวิ่งใส่เปิดก่อนได้เปรียบ แม่บอกมา เปิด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 โอ้โหโดนน็อกไปอีกหนึ่งไหม จะโดนน็อกไหม โดนไหม โดนไหม เรียบร้อยไหม โอ้เรียบร้อย โดนน็อกไป นี่แพ้เหรอเนี่ย เออ ไม่เป็นไรหรอกนะ แค่เนี้ยน่ะ มันยังทำอะไรข้าไม่ได้ เชื่อข้าจะจับมาล้างแค้น เมื่อถึงวันนั้น วันที่ข้าเฝ้ารอ ทุกๆอย่างข้าน่ะจะเป็นนักมวยอันดับหนึ่งให้ได้ เมื่อถึงวันนั้นแล้ว ชีวิตของข้าต้องเปลี่ยนไป ติดตามตอนต่อไปได้อะเฮ้ยอะเฮ้ย ก็ขอให้ทุกคนติดตามด้วย